ผักคะน้าทะเลค่ะทุกคน เยอะมาก เต็มไปหมดเลย ใช่หมดเลยนะคะ จะกอเล็กๆเนาะ อันนี้ เต็มไปหมดเลย คะน้าทะเลนะจ๊ะ เยอะมากเลยค่ะ ค่ะทุกคนนะคะ เก็บคะน้า เก็บคะน้าทะเลค่ะทุกคน อ่อนมาก งามๆเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน มันก็เก็บเอาดอกนี่มันนะจ๊ะ ต้นละเล็กละน้อย ว่าจะบ่เก็บเด้อจ้า มันก็อดบ่ได้เนาะจ้า เบิ่งนี่ก่อน ใหญ่ๆจ้าทุกคน ใหญ่คักใหญ่แน่ ป๊าด งามคัก เบิ่งอ้าย ก็ละยอดจ้าทุกคน เก็บ โอ้ กอละยอดนะจ้าเนาะ มันหลาย มันหลายจ้า หลายจนบ่รู้ว่าจะเก็บเอาอันใดเนาะจ้าเนาะ มันก็จะบ่เก็บเอายอดน้อยเขาเด้จ้า เขาเกิดขึ้นมา มันหลายแฮงจ้า พู้นน่ะ เต็มเลย เนี่ย กำลังสิย่างกายจ้าทุกคน บ่ให้เก็บไว้จั่งใดเนาะ นั่นก็เก็บเอาจ้า เก็บเอา งามจ้ะ งามงาม นี่แหละจ้ะ นั่นก็สะออน สะออนจ้ะ งามคักงามแน่จ้ะทุกคน นี่ยอดน้อยเขากำลังขึ้นมาจ้ะ ยอดน้อยเขาก่อนนี่ ป๊าดโถ งามคักงามแน่จ้ะ เอ้ย มันจะอ่อนอ่อนอยู่จ้ะทุกคน อ่อนหลาย โอ้ น่ะ เบิ่งดูล่ะ งามงามจ้ะทุกคน งามคักงามแน่ นางละสะออน ก็จะไปเก็บเอาแต่ยอดใหญ่ๆเขานะจ๊ะเนาะ พุ่นน่ะ โอ้ย หลายคัก นางว่าสิบ่ถ่ายวิดีโอเลยจ้า นางว่าสิบ่ถ่ายคลิปแล้ว นางเห็นแล้วนางก็อดบ่ได้ นั่นจ้า งามงามจ้ะทุกคน พุ่นน่ะ งามหลาย งามหลาย อยู่ในไหน ตอนแรกนางว่าจะบ่ถ่ายเอาคลิปแล้วล่ะ เอาจ้ะล่ะ อวบๆเลยจ้ะทุกคน หักโป๊ะโป๊ะ ป้านั่งได้กำหนึ่งแล้วจ้ะเนี่ย จ้า พอแล้วจ้าทุกคน นี่ค่ะ ได้มาหนึ่งกำ เอาไปผัดใส่มาม่า <laughs> ผัดใส่มาม่าจ้ะทุกคน ไปผัดน้ำมันหอยกะแซ่บเลยจ้ะ แต่ว่านางออกว่ามันออกขมนิดๆบ่ นางว่าเนาะ แต่ว่าแซ่บจ้ะ แซ่บ สำหรับนาง นางก็มักเนาะ เสียงดังหน่อยเด้อจ้ะ เพราะย่างบนก้อนหินจ้ะทุกคน ของขึ้นรถ หนักมากเลยนะน่ะ กระเป๋าอะ บาย ไปแล้วค่ะ
It's not, I don't feel physically ill, mentally ill.
คนเยอะมาก เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ น่าอร่อยมากเลย อบไก่ครั้งแรกนะคะทุกคน มันก็จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของนาง <laughs> อบไก่นะจ๊ะ น่าอร่อยมากเลย หอมมาก หอมทั่วบ้านเลยค่ะทุกคน สีสวยน่ากินมาก มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ไก่อบ โอ้ย เนื้อเด้งๆเลยนะคะทุกคน มาแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำนางจ้าทุกคน มื้อนี้ โอเคค่ะ ตีกอล์ฟในบ้านนะคะทุกคน
So those later starters just getting underway and trying to challenge the lead of Colin Warren.
Oh my goodness โอ้ย ดูค่ะทุกคน เข้าไปแล้ว แล้วเขาก็วิ่งออกมานะคะ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ อ้ายเก่งมากๆเลย ดูค่ะทุกคน <laughs> It's amazing. Oh my God, it's very good. One more.
No.
Wait, wait, wait.
<laughs>
ตีกอล์ฟในบ้านค่ะทุก คน
Might not do it in 100 years, so I'll stop now.
<laughs> It's amazing. <laughs> สนุกสนุกกันในบ้านค่ะทุกคนตีกอล์ฟในบ้าน <laughs> ถ่ายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะตอนกลางคืนนะคะทุกคน ตอนกลางคืน พอหอมปากหอมคอเดี๋ยววันจันทร์หน้าค่อยไปที่ชายหาดเนาะ ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ว้าว